สวัสดีค่ะ สเปนสเปนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เอ่อปอดกลางใจเมือง Madrid นะคะ ซึ่งก็คือชื่อภาษาสเปนว่า Las Siete Tetas ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดที่มันเป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุดของเมือง Madrid นะคะหนึ่งในจุดชมวิวที่ดีที่สุดก็คืออย่างที่บอกไปว่าชื่อก็คือ Las Siete Tetas ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ เจ็ดเนินอก สาวนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันวันนี้อากาศค่อนข้างดี ฟ้าสีฟ้าสวยสดใสมีแดดมีอะไรเงี้ย ก็คือเราจะเห็นคน Madrid ออกมาใช้ชีวิต นอกบ้าน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะชอบออกมากันอยู่แล้ว และเราก็จะเดินต่อไปเนี่ยตามทาง มันจะมีเทรลเดินขึ้นไป แต่ว่าที่เรามองเห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นหนึ่งในเนินทั้งเจ็ด ที่ อยู่ที่ park แห่งนี้ แต่ก็ ดูความสูงอะค่ะ ดูว่าเราจะรอดไหมวันนี้ ลองไปกัน
อ่ะเป็นไงบ้างคุณ เดินมาแค่ยังไม่ถึงครึ่งทาง
เหนื่อยมากค่ะ ใส่หน้ากากด้วยค่ะ แต่ที่นี่ก็คือมีมีกฎหมายที่ ออกไว้เคร่งครัดว่าถ้าอยู่นอกบ้านก็ควรต้องใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นคนที่เนี่ยส่วนใหญ่ใส่หน้ากาก ในขณะที่เราพักเหนื่อย พักหายใจเนาะเราก็ชมวิวรอบๆ บริเวณแห่งนี้ก็จะเป็นชุมชนที่พักอาศัย เราก็จะเห็นตึกต่างๆ ที่เขาสร้างไว้ตรงนี้ก็คือเป็นบรรดาบ้านพักอาศัยหมด แล้วถ้ามองไปไกลๆตรงจุดนั้นอะเราจะเห็นหอส่งสัญญาณภาพ เสียงโทรทัศน์ หลังจากพักเหนื่อยหอบไปแล้ว เราก็จะไม่มีอาการหอบตอนนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นเยอะเหมือนกันค่ะ
โอเค จากจุดตรงเนี้ยเราสามารถมองเห็นวิวของ Madrid ได้แล้วเนี่ย ถ้าเผื่อเดี๋ยวเราจะมีภาพ insert ลองดูเนาะ เราก็จะขึ้นมาถึงจนจนจุดจุดเนี้ยเกือบจะถึงเอ่อชั้นสูงสุดของตึกอาคารที่อยู่แถวนี้ที่เป็นบริเวณบ้านพักนะคะ เราเห็นละ เนี่ย เก้าสิบองศาแล้วประมาณ แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปถึงจุดที่มันเป็นเนินน่ะนู่นนะคะ จุดเนินแบบนั้นนะคะ สูงสูงนั่นนะคะ เราจะเห็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยของวิว Madrid ถ้าเผื่อเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นเยอะมากเลยที่มีคนสเปนเขาจะจูงหมาออกมาเดินทั่วไปตาม park อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นจุดที่แบบว่าเฮ้ย มีการมีมีความใส่ใจในการออกกฎหมายในช่วงล็อกดาวน์ก็คือในการล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยเขาจะบอกอย่างชัดเจนเลยว่ามันจะมีเวลาช่วงไหนที่คนมีสัตว์เลี้ยงคุณจะได้มีโอกาสพาสัตว์เลี้ยงออกนอกบ้าน คนทั่วไปไม่มีแต่ว่าจะมีสำหรับแบบช่วงเวลาที่ พาสัตว์เลี้ยงออกไปเดินหรือพาเด็กออกไปเดินตาม park อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะมองดูเห็นว่าการออกกฎหมายหรือการอยู่ร่วมกันในสังคมอ่ะมันก็ไม่ได้มีเฉพาะนึกถึงแต่บุคคลเนาะก็นึกไปถึงสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กเล็กๆก็เหมือนกันมีหัวใจเหมือนกันพร้อม
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะเนี่ย
หอบแล้ว
เอาวิ่ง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 
ตามมาตามมา เห็นคนตัวเล็กๆไหม
มันไกลมากเราจะไหวไหมอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันลองดูไป
โอเคโอเคไป
สู้
เออเดี๋ยวรออยู่ข้างล่างนะ
แรงตามมาเดี๋ยวนี้
เออ โอ้โหอันนี้ยังไม่ถึงเก้า
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสูงสุดของเนินที่เราชี้ให้ดูเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ก็คือ หอบเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ก็ก็ไหวอะก็เดินขึ้นมาได้ แล้วก็ถ้าเราขึ้นมาถึงบนนี้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ร้อยแปดสิบองศานะวิวอะมันกลายเป็นหนึ่งสามร้อยหกสิบองศาแล้วอะ แต่มันก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนเมืองเนาะ ซึ่งก็คือด้านเนี้ยร้อยแปดสิบ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนที่พักอาศัย ซึ่งก็จะเป็นร้อยแปดสิบ นะคะ รวมกันแล้วก็สามร้อยหกสิบองศาของการอยู่บนเนินนี้ ก็คือถือเป็นเนินที่สูงสุดเนินหนึ่ง สำหรับจุดชมวิวในเมือง Madrid นะคะ อันนี้ไม่นับพวกแบบพวกเอ่อ rooftop ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Rooftop ต่างๆ
ก็คืออันนั้นมันก็จะเป็นอยู่ในกลางเมือง มีตึกเอียงๆ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่า มันเป็นตึก เอียงที่มันเป็นตึกหนึ่งในสี่ที่มีชื่อเสียงของสเปนของ Madrid เราได้ขึ้นมาชมจุดเอ่อ top ของเมืองจุดหนึ่ง แล้วก็เห็นว่า มองเห็น Madrid ในมุมมองที่แปลกไปอีก ปกติเราเที่ยวก็จะอยู่ข้างล่างเนาะ มากสุดก็อาจจะเป็นตรง Templo de Debod ซึ่งเราก็จะเห็นวิวกาซาเดกัมโป ซึ่งมันก็จะเป็นสวน แต่เนี้ยเรามองก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่ง เห็นอีกวิวหนึ่ง ซึ่งแบบถือเป็น unseen ของการมาเยือนเมือง Madrid นะคะ นอกจากจะ เอ่อไม่ไม่ใช่สำหรับเฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะ ไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวอย่างเดียว สำหรับคนสเปนเองแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเคยมาตรงนี้ เก็บค่ะ โอเคตอนนี้เราก็มาจับจองที่นั่งเพื่อจะ ชมวิวกันแล้วนะคะ นอกจากชมวิวเมืองนะที่เนี่ยจุดสำคัญจุดไคลแม็กซ์ของการมาเยือนที่จุดนี้เนี่ยบนเนินเนี้ยก็คือการมาชมพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งก็ น่าจะอีกไม่นานอ่ะ มันก็ใกล้จะตกดินแล้วแหละ เราก็จะมองเห็นพระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำลงมานะคะ จากเนี่ยจากบนฟากฟ้าเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินสวยๆจากบนเนินเขา เอ่อ Las Siete Tetas อันเนี้ยนะ ไปฝากกันได้แค่ไหน
แต่วันนี้ดีมากเลยนะ ฟ้ามันมันมันเคลียร์มากเลย่เนาะ
ใช คือวันเนี้ยท้องฟ้าสวยมาก ถ้าเรามองในในมุมอีกมุมนึงอะเนาะ จะเห็นเลยว่าท้องฟ้าสีฟ้า ฟ้าแบบฟ้าใส ฟ้ากระจ่างไม่มีเมฆเลย เพราะฉะนั้นเราโชคดีมากเลยที่ได้ออกมาเก็บ vlog วันนี้
ก็คือพี่ปุ๊กมากับแฟนนะครับ แฟนก็คือใส่เสื้อแดงอยู่ทางซ้ายมือ เดินไปทักแฟนสิ
ไม่ เดี๋ยวผัวเขาตบ
ที่นี่เหมาะกับการมาหาแฟนไหม
ไม่เหมาะเลยค่ะ มากันเป็นคู่หมดเลยค่ะ หมั่นไส้ค่ะ
ไหว
แม้แต่หมายังมาเป็นคู่เลยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ได้ขึ้นมาที่นี่
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมว่ามันสวย
เชื่อแล้ว ตอนแรก ตอนแรกที่เห็นความสูงมันก็นึกในใจว่าแบบ ไม่เอาอะ <laughs> มันก็ ก็ ก็คงเหมือนเหมือนทั่วๆไปอะไรเงี้ย แต่พอขึ้นมาแล้วคุ้ม เพราะว่ามันสวยมากแล้วประกอบกับวันเนี้ยอากาศดีมากๆ เราก็จะเห็นแบบความสวยงามของบรรยากาศ
เนาะ ใช
เห็นค่วามสดชื่นของผู้คนด้วยเนาะ
ใช่
ที่แบบได้ออกมาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์กันบนเนินเขาเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็วันนี้อากาศอุ่นเนาะหมายถึงอากาศไม่ไม่หนาวมันก็เลยแบบค่อนข้างโอเคสำหรับการมานั่งบนข้างบน
ใช่ๆวันนี้ไม่หนาวมากใช่ ดูดิ ขอบเมืองเห็นป่ะ เส้นขอบเมืองอะ
ไหนอะ
นั่นไง
ไม่เห็นเลย
เห็นเส้นขอบฟ้าไหม
ไม่เห็น
ที่ไหนจะสวยไม่เท่าที่เจ้าพระยา ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นวิวอีกแบบหนึ่งก็คือท้องฟ้ายังมีสีส้มๆเรื่อยๆอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะเปิดไฟขึ้นมาตามบ้านตามตึกอาคารที่พักอาศัยเนาะ เราก็จะได้อีกวิวหนึ่ง ก็คือมันก็จะมีแหละ บางคนก็จะอยู่ชมวิวตอนหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปจนฟ้ามืดเนาะ แล้วก็ค่อยเดินลงจากเนินไป แต่ว่าวันนี้เราไม่ไหวแล้วอะ อากาศมันเริ่มหนาวขึ้นกว่าเมื่อสักครู่แล้ว พอพระอาทิตย์ตกไปเราก็ไม่มีความอบอุ่นละ เราก็จะขอลากันไปตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ไว้ โอกาสหน้าเราจะไป vlog ที่ไหนกันอีกใน Madrid ก็ตามกันไปดูนะคะ บ๊ายบาย